นี่ค่ะ สภาพก็เลยขึ้นอืด <laughs> ขึ้นอืดปะพยูน ว้าย <laughs> ว้าย เอา ตก ชอบนอนบนที่ก็ต้องกว้างนะทำไมชอบนอน บนอะไรนะเขาเรียกอะไรหมอนข้างเออเอา เออนั่น เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว โอ้ยคัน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 โอ้ยคัน เอาแล้ว เอาแล้วอ้ายโอ้โห โดดซะสูง ไอเราก็นึกว่าเข้าฌาน <laughs> ไอ้ แมวเด็ก แมวเด็กอยากเล่นค่ะแมวเด็ก แต่ขอตั้งหลักก่อนเด้อ อืม <laughs> อ้วน อ้วนแล้วเนี่ย คำว่าอ้วนพูดเบาๆก็เจ็บใช่ไหมรวย แต่รวยอ้วนแล้วล่อนะ <laughs> ถีบอีกแก เมื่อกี้ก็ถีบแต่พี่ตาเป็นแผลเลย ตกใจค่ะตกใจป้าข้างบ้านเนาะ เขามา อ่ามาหามาหาแล้ว รวยก็ไม่ได้กลัวอะไรนะคะแต่ตาอุ้มไง แล้วป้าแกเป็นคนเสียงดัง รวยก็เลยตกใจเนาะก็เลยถีบหน้าอกตาก็เลยมีรอยข่วน ขนาดตาตัดเล็บให้เขาแล้วนะเนี่ยตาตัดแต่ขาหน้านะคะแต่ไม่ได้ตัดขาหลังนะคะ เนี่ยค่ะมันก็เลยถีบถีบเข้าไปที่อกตาเลยเนาะ เป็นไง ดีไหม ก็ตกใจค่ะ ก็ตกใจเสียงป้าแก แกเป็นคนที่ พูดเสียงแหลมเล็ก นะคะ รวยเลยตกใจเลยเนาะ ป้าเขาก็เป็นคนรักแมวนี่แหละค่ะแมวแกเป็นมะเร็งด้วยนะ บอกจะไม่รอดแล้วนานแล้ว เขาก็อยู่ได้นานนะคะมีหมอที่ไหน เขาแนะนำให้รักษาแบบสมุนไพรเนาะ ก็ เขาก็อยู่ได้นานนะเป็นปี นะคะหมายถึงแมวเนาะตาไม่เคยเข้าไปดูนะคะเพราะว่าเขาอยู่ข้างในนู้นเขารู้จักกับแม่เขาเขาไม่ได้อะไรกับตามากหรอก เพียงแต่เมื่อเช้าเขา พูด ให้ฟังนะคะก็เลยอ๋อรู้ แต่รู้มานานสักพักหนึ่งแล้วค่ะว่าที่ว่าแมวเขาเป็นมะเร็งนะแล้ว ใครๆก็คิดว่าเออเดี๋ยวมันก็คงตายแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วมีหมอที่ไหนก็ไม่รู้แนะนำให้กินยาสมุนไพรนะคะ เขาก็อยู่ได้นานนะ ก็เดินได้อะไรได้ เดินเหินได้ปกติอะไรเงี้ย เขาว่ามันมันอาการแย่มากแล้วอะไรเงี้ย เขาเดินเข้ามาคุยกับแม่ค่ะ แม่เขาก็ ตักต้มฟักนะคะ แบบเราชาวบ้านนะคะ เราทำกับข้าวเราก็เพื่อคนแถวบ้านด้วยเนาะ ถ้าทำหม้อใหญ่อะไรเงี้ย ใส่บาตรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็แบ่งให้คนข้างบ้านด้วย บ้านไหนที่ชอบอะไรเงี้ย เราก็แบ่งแบ่งกันนะคะ แกก็เลยเดินเข้ามาคุย แล้วแกก็เห็นมารวย แกก็บอกว่าโอ้ยดีจัง สะอาดสะอ้าน บอกว่าอาบน้ำให้มันบ่อยหรือไงถึงได้ดูสะอาดจัง บอกไม่ได้อาบ มีอยู่ครั้งเดียวที่หล่นน้ำนะคะ หล่นน้ำตัวเปียกทั้งตัวเลย น่าจะจับจิ้งจกเนาะ แล้วก็ตกลงไปในบ่อ ในในอ่างอาบน้ำที่ห้องน้ำตานะคะ ลงมาตัวเปียกหมดเลยนะคะ ตาก็จับเช็ดตัว นั่นแหละ แล้วตาก็ไม่เคยอาบนะคะ ใช้แต่ทิชชู่เปียกเช็ดให้เขานะคะ แค่นั้นเองเนาะ ไม่เคยอาบนะคะ ก็ว่าจะอาบบ้างเหมือนกัน เพราะว่า ถึงแม้จะอยู่ในบ้านเนาะ มันก็ยัง อาจจะมีบ้างที่สกปรกนะ เอาแล้ว เอาแล้ว อ้าว น่าสงสาร เดี๋ยวจุก เมื่อกี้กินไก่เยอะค่ะ ก็นั่นแหละ ไก่ที่เหลือนะคะ เมื่อเช้าตาฉีกไก่ ไว้นะ แล้วเขาก็กินแค่ พออยาก เหมือน เขาหอมไก่หอมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กินแค่พออยากแล้ว พอเหลือ ตาก็มาป้อนนะคะ ก็คือผ่านไปสักประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะ ก็เขากินไปตั้งแต่หกโมงค่ะ แล้วเมื่อกี้แปดโมงตาก็เลยเอามาป้อนอีกนะคะ เขาก็กินหมด แต่ในระหว่างนั้นก็กินปลาเส้นด้วยนะคะ ปลาเส้นก็ประมาณสิบเส้นเนาะ แล้วก็มีไอ้อาหารแมวนะคะ ที่ เป็นกระปุกละสี่สิบสองบาทที่มันเป็นคุกกี้หรืออะไรสักอย่างนะคะ นั่นแหละ เขาชอบของเขา อืม ปกติรวยไม่ได้ทำตาเป็นแผลเลยเนาะ ไม่เคยเลยค่ะ ก็จะมีแบบ รอยขีดข่วนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ เขามันเคี้ยวที่กัดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็น้อยมากอะพอดูแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันน้อยอะค่ะมันไม่ได้เยอะแยะอะไรเนาะ นะเขาหมั่นเคี้ยวเขาก็แบบงับบ้างอะไรบ้างเงี้ย แต่อันนี้เมื่อเช้าเขาตกใจค่ะ เธอที่นอนพี่เนี่ย อือ เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> อืม ทำเสียงครวญคราง ไปกันเถอะ เกรงใจ เกรงใจ เอฟ ซี มาดูคลิปให้รวยทุกวันเลย อืมรวยก็น่ามันเคี้ยวเนี่ยเห็นไหมคะเวลาเขามันเคี้ยวเขาก็จะกัดงับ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 เนาะแต่เขาก็กัดไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อืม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 อัพ อัพเอ๊ะ อัพเอ๊ะ อัพเอ๊ะอัพเอ๊ะ อืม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  ไปดีกว่าค่ะ นะจะได้พักผ่อนกันนะคะร้อนไม่ไหวค่ะหมดกำลัง